ข้างๆบอสอ่ะ คนไม่มีมารยาทอ่ะเขายืนกันเป็นกลุ่มอ่ะเป็นแยก
อะไรครับ ไม่มีมารยาทเลยครับ กูยืนก่อนครับ เนี่ยกูยืนเต้นอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเดินมาหากู แล้วบอกกูไม่มีมารยาท
ทั้งสองฝ่ายคิดว่าจะเล่นกัน
ไอ้เหี้ย
แล้วก็จบโล10 คนได้ไหม
จ้า
คิดดีๆนะครับ พูดอะไรออกมา
กูเอาตัวหลักๆด้วยไอ้เหี้ยไอ้สามโตไอ้พวกเตะหายอ่ะ
ของพวกเราเล่นพร้อมพร้อมแบบถึงสัก2-3 เดือนไหม
เปิดพวกตะเกิดข่มอะ
ไม่นับครับมัน late อยู่แล้วมัน late ไปแล้วครับ2 ทุ่มเป๊ะหรือเปล่า
ไป0.01
เดี๋ยวมันก็เอามึงอีกหรอกไอ้นั่น
เดี๋ยวมันมีแล้วทำไมถึงเดินแรงวะ
โอเคก็นี่มาคุยเลยครับ
สูงขึ้นครับสูงขึ้น
ไหนวะมีอะไร เว้ยบอสชักกูรู้เรื่องสักทีเว้ยปกติเข้ามาตีเลย
โอเคก็มีตีแย่งสีสูตรครับ ทั้งสองฝ่ายคิดว่าจะเล่นกันกี่ใบอะไรยังไงบ้างครับ เอาฝ่ายบีจีพูดก่อนก็ได้ครับว่าอยากได้กี่ใบ
ให้เกียรติเขาก่อนเลยครับเชิญเลย
ผมอยากจะถามดีซีครับทำไมต้องให้คนของผมใส่สูทสีน้ำเงินนะครับ
ลองถามคนของฝั่ง LK เองเลยครับ
เขาบอกว่าดีซีให้ใส่ครับอันนี้ใช่ไหมถูกไหม
ไม่มีครับไม่มีบ๊อบบี้เป็นคนตัดสินใจวันนั้น
ตอนแรกใจว่าจะใส่สีน้ำเงินถูกปะ
คือตอนแรกเขาลงสีสูตรมาเลยดีจีเขาก็ลงสีขาวมาเลยแล้วถ้าใส่สีขาวกับสีขาวใส่กันมันก็จะทับกันมันจะแยกยากเขาก็เลย ตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเราไม่ใส่สีขาวทั้งคู่
อ๋อคือตกลงกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้คุยใช่ไหมครับว่าจะเล่นกันเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ครับ เขาบอกรอบอสมาตัดสินใจอย่างเดียวเลย
เฮ้ยทำไมหน้ามันไม่ค่อยคุ้นเลยวะดีเจีย
อยู่แล้วคนใหม่
ตะกี้มาอยู่ดีจี
ชุดเดิมเขาอ่ะ
โอ้ย
ชุดเดิมเขาก็ไอ้ดิ
ข้างๆบอสอ่ะ
จากหมาไหมครับบอส
ไอ้นี่ใครนี่
คนไม่มีมารยาทอ่ะเขายืนกันเป็นกลุ่มอ่ะเป็นแยก
อะไรครับไม่มีมารยาทเลยครับกูยืนก่อนครับ มึนเฮียอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรครับ
ไอ้ที่อยู่ดีมาว่ากูไม่มีมารยาทกูยืนเฉยๆของกู
ไม่เข้าพวกนี่
ไอ้เหี้ยกูยืนก่อนอยู่ดีเดินมาหาแล้วบอกกูไม่มีมารยาท
ดีจีลองเสนอมาเลยครับอยากเล่นประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่าเก่งเขาผู้หญิงครับอย่าเก่งเขาผู้หญิง
เหี้ย
ก็ผู้หญิงแหลมเองอะ
เดี๋ยวมึงทะเลาะกันไอ้เหี้ย
กูยืนเงียบๆกูไม่ได้ด่าเหี้ยอะไรเลยกูเต้นอยู่ของกูไอ้เหี้ย
500 ใบครับ TC
500 ใบมีเงินไหมครับสินสงครามไหม
50 ล้านครับ
กูยืนก่อนที่พวกมึงจะมาอีกไอ้เหี้ยมาว่ากูไม่มีมารยาท
ฝั่ง LK ว่าไงครับ
คุยเถอะ
เราไหวที่เท่าไหร่
ไม่ถ้าเยอะขนาดนั้นทำไมไม่แบบว่า ออกกันให้แบบตายไปข้างเลยครับแบบไม่ต้องจบเลยอะ ตียาวอะ เอาแบบนี้ไหม
ผมไม่ได้เป็นคนขอคุยนะครับ ฝั่งคุณเป็นคนมาขอคุยเองนะ
เอาไหมล่ะ ตียาวแบบไม่มีวันจบอะ
เดี๋ยวก็หนีอีกอะครับ ทุกวันนี้ก็หนีอยู่แล้ว2 วันที่ผ่านมาก็หนีไปแล้วอะ เมื่อวานหนี4 ทุ่มต้องให้พูดปะ
จริงเหรอวะมันหนี4 ทุ่มจริงเหรอวะ
ผมเล่นได้นะครับแบบไม่มี limit อะแต่ว่าคุณจะหนีอะดิ
เออผมโดนด่าผมยืนเต้นก่อนที่พวกมันจะเดินมาอีก
ซึ่งตอนที่พวกคุณหนีผมก็ไม่มีอะไรมารับประกันด้วยว่าคุณจะไม่แบบคุณจะไม่หนีอะผมก็เลยแบบเอ้ย เอาจุดสิ้นสุดก็ได้ เพราะเล่นไม่มี limit คุณก็หนีอยู่ดีไม่ว่าทางไหนคุณก็หนี
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมาด่ากูไม่มีมารยาททั้งๆที่กูไม่ทำเหี้ยเลย กูเต้นของกูก่อนมึงมาอีกไอ้เหี้ย
เออทีซีมันมีกฎห้ามหนีด้วยครับ
ไม่ผมไม่ได้บอกว่า TC มีกฎครับผมบอกว่าคุณหนีกันเฉยๆผมแค่พวก
ไม่
คือ
ผมแค่เปื่อยครับ
คือต้องการอยากให้ตี24 ชั่วโมงอย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่ครับคือเมื่อวาน4 ทุ่มอย่างเงี้ยหนีทำไมอ่ะ มันก็เป็นเวลา peak time ด้วยว่าคุณหนีเยอะหรือเปล่า
ไม่ไม่แล้วแก๊งผมได้เข้ามาเล่นไหมครับ
เข้ามาแค่สองไฟล์เองมั้งแล้วก็หายไปเลย
สำหรับผมมันไม่ได้หนีนะก็เข้ามาเล่นไม่ใช่เหรอ
รู้สึกแก่ใจครับชักพูดอะไรออกมาก็นั่นแหละ
ไม่รู้ดิสำหรับผมหนีก็คือการที่แบบว่ารู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วก็เตะคนออกแก๊งอ่ะอันนั้นก็คือเรียกว่าไม่ไหวครับ
เออ เออ
อ้าวแล้วในวันที่เขาพร้อมทำไมคุณไม่อยู่กันนะ ถ้าคุณเก่งจริงคุณไม่มีข้ออ้างหรอกครับ
ก็ยอมไงครับวันนั้นผมแพ้ไงก็ผมพอยอมไงครับผมไม่ไหวไง
คืออะไรไม่อยู่
ก็ผมยอมไงครับ <coughs> ก็จบไปแล้วไงจะ
เนี่ยวันเมื่อวานก็ไม่อยู่
มาพูดทำไมวะ
วันนี้ก็มาแบบอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านไม่เล่นไม่เอาอะไรเลย
ไม่คำว่าอยู่ของคุณกับของผมมันไม่เหมือนกันว่ะถ้าผมเข้าใจนะ
พวกผมอยู่กันตลอดนะถาม TC ได้เลยพวกผมอยู่ในเมืองกันตลอด ไม่หนีด้วย
จะจบไปแล้วไงครับจะมารื้อฟื้นทำไมอะครับก็ยอมแพ้ไปแล้วไงครับก็แพ้ไงครับ
คนในแก๊งผมอาจจะไม่ว่างเล่นกับพวกคุณหรือเปล่าคุณจะเอาอะไรอ่ะ24
ก็แพ้ไงครับ
ชั่วโมงเหรอหรือว่าอะไร
ก็เตะคนออกแล้วก็ไปยอมคุณไงครับ
24 ไหมล่ะครับ
ก็แพ้ไปแล้วไงครับ
มันเป็นไปได้ไหมล่ะ
เป็นไปได้เดี๋ยวพวกผมเป็นไปได้นะ
จะรื้อฟื้นทำไมอะ
เอาปะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ทำไม่ได้แล้วครับ
ก็แพ้ไปแล้วอะก็ยอมไงยอมไปแล้วรอบหนึ่งไง เอ๊ะเอายังไงวะ กูก็ไม่ได้มีข้ออ้างอะไรดิก็กูยอมอะไอ้เหี้ยกูเตะคนออกอะเพราะว่ามันมาเล่นกับซิกซิกมันไม่ยอมมาเล่นกันตอนแรกมันมีไฟ
ก็เลยบอกว่ามีจุดสิ้นสุดดีกว่าเพราะว่าถ้าตีไปแบบ
แต่พอ กับซิกซิกปุ๊บ
unlimit อย่างเงี้ย
มันไม่เล่นผมก็เตะแม่งออกเพราะว่ามัน
พวกผมก็แบบต้องมานั่งรอทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรือเปล่า
ไม่มีเวลาเล่นติด OC เตะออก แล้วก็ไปยอมมึงก็จบ ไอ้เหี้ย จะมาพูดทำไมวะ
แต่ 500ใบที่คุณพูดมาผมมองว่ามัน เหมือนเล่นแบบไม่มีที่สุดเลยนะมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
ผมแค่เสนอ TC ครับเขาก็ไก่เกลี่ยอยู่ดีอะ
เสนอทำไมอ่ะถ้าผมโอเคมันก็ได้เลยไม่ใช่เหรอ
แล้วเอาไหมล่ะครับ
ถ้าคุณจะเล่น500ใบอ่ะ
แล้วเอาไหม
อยู่ทีซี
เอาแบบขอปลด limit เลยนะครับขอปลด limit ตั้งแต่วันนี้เลย
ลองดูครับลองคุยกันดูครับเอาที่สะดวกใจกันทั้งคู่นะครับ
เอางี้ไหม ตอนแรกเสนอว่า500ใบกับเงินเดิมพัน50 ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขอเป็นไอ้นี่ได้ปะ500ใบ แล้วก็จบโล10 คนได้ไหม
จ้า จบโล10 คน
จบโล10คนนะครับ
สำหรับผู้ที่ชนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ้า
เลือกได้เลยอ่ะ10 คนเอาใครอ่ะ
ถ้าคุณแพ้คุณโดนนะ
เอ้าถ้าคุณแพ้คุณก็โดนเหมือนกัน
ผมไม่แพ้ดิ
จ้า
คิดดีๆนะครับพูดอะไรออกมา
กูเอาตัวหลักๆด้วยไอ้เหี้ยไอ้สามโตไอ้พวกเตะหายอ่ะ
ไหว80นะครับ ที่บอกว่าไหวอะ
<laughs>
ลองคุยกันก่อนก็ได้ครับ
สนใจอยู่นะ
ผมแบบคือ จะจบโล10คนนะผมเล่นได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาหรอก แต่คุณจะไหวกันเหรอ ผมไม่อยากฆ่าใครอะ
แล้วผมไม่ไหวผม
ผมเคยทำมาแล้วไง
นั่นมันอดีต
ผมอยากเห็นพวกคุณมีชีวิตอยู่ต่อไง ผมกลัวคุณตายไปเลยอ่ะ
เฮีย
ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะครับผมไปทำมาแล้วไง
10 โล พวกเนี้ยกูจะบอกแม่งไม่ต้องไปทำงานโอ
ก็รู้นี่
เลยไอสัตว์
ไม่เรานี่แจ็คกี้มาอยู่ดีจียาวเลยป่ะครับเนี่ย
จะบอกให้แม่งลา
ดูอารมณ์ก่อนนะครับอารมณ์ดีก็อยู่ไม่ยาวอารมณ์ไม่ดีก็อยู่ยาว
เลือกด้วยเหรอเลือกได้ด้วยเหรอว่าจะอยู่ยาวหรือไม่ยาว
ดูอารมณ์ก่อนนะครับ
แล้วรอ
แล้วผมอารมณ์ดีดิผมจะได้ไม่อยู่ยาว
ทีซีครับระหว่างมี story นี่ออกแก๊งไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าออกได้
เอาไม่ได้
ระหว่างมี story ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ดิมันอยู่กันยาวเลยดิถ้างั้นน่ะใช่ไหม
ได้หมดครับไม่มีปัญหา อยู่ยาวแต่ว่าถ้าหนีผมก็แบบคิดว่ามันก็มีคนมีจุดสิ้นสุดนะครับอย่างที่ผมบอกทีซี เพราะสไตล์การเล่นลัคกี้ผมก็รู้มาแล้วว่าเล่นยังไงอะไรเงี้ย
คิดดูใหม่ไหมครับข้อตกลง500ใบมันเยอะมากเลยนะ
ลองคุยก่อนครับ
กูอยากรู้ว่ากูผิดตรงไหนวะไอสัตว์อยู่ดีมาด่ากูไม่มีมารยาท กูดู stream ไอ้เฮียแจ็คนะ
ไอ้เที่ยงฝั่งดีจีอยู่ไหม
ดูนะกูมาถึงก่อนมันยังไม่มาสักตัว
ครับ
แล้วบอกกูไม่มีมารยาท
ว่า
ที่นี่ไปดูเลยนะไอ้สัตว์ เคืองแค่นั้นแหละเฮียเนี่ยกูยืนเนี่ย กูยืนอยู่เงี้ย เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย เนี่ย ไอ้สัตว์
ก็เข้าใจอะแต่
เนี่ยกูยืนแอคอยู่ตรงเนี้ย
ต้องการแบบนั้นอะเขาสะดวกกันทั้งสองคนอะ
เนี่ยแล้วมันเดินมาหากู เนี่ย กูเต้นอยู่อย่างเงี้ย
ขอโทษนะ
เนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยกูยืนเต้นอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเดินมาหากู
ชอบ
แล้วบอกกูไม่มีมารยาท
ทั้งสองฝ่ายคิดว่าจะเล่นกันกี่ใบ
ไอ้เหี้ย
อะไรยังไงบ้างครับ
อยู่ดีผู้หญิงก็มาด่ากูไอ้สัตว์ทั้งๆที่กูไม่ได้ด่าเหี้ยอะไรผู้หญิงเลย
มีไหม
ของพวกเราเล่นพร้อมแบบถึงสัก2-3 เดือนไหม
นี่เปิดวงตะโกน
ถึงไหม
เปิดวงตะโกน <laughs> เปิดวงตะโกนข่มอะ
เอ้ยแต่ว่าตอนพวก LK ตอนที่บอสมันยังไม่มานี่มันหนียับเลยปะ
ใช่พี่
ยับเลยพี่
รออะไรพี่
อยู่แต่บ้าน
เดินเลยอยู่แต่บ้าน
ไม่มีคนจูงจมูกเลยเหรอ
นี่ยัง
กดทูโฮมอ่ะพี่กดทูโฮมอ่ะ
บอกขาดคนจูงอะขาดคนลากอะ
ไม่รู้ว่าลัคกี้แก๊งหรือว่าลัคกี้โฮมอ่ะเห็นอยู่แต่บ้าน
เบาพี่เบา
ยืนติดเลยอ่ะ
อยู่กับโฮมกับโรงพยาบาลอ่ะไม่ไปไหนเลย
เนี่ย
ดึกๆเข้าไหนก็บ้านเราประมูลมีคน
พอบอส พอบอสมันมามันก็เอาหน้ากันใหญ่เลยปะใช่ปะ
อะไรพี่
นิดนึงนิดนึง
กลัวโดนไล่ออกเหรอ
ตียาวไปเลยสักปีสองปีอะ
ของไหวหรือเปล่า
เล่นแล้วต่อไปยัง GTA 6 เลย เท่ดี
เฮ้ย